สุขสบายไม่ได้อยู่ร้อนนอนทุกข์อันใดเลยต่างก็บอกว่านั่นแหละ บุญของเขานะ บุญเก่าก็ทำมาดีเขามีบุญดีมาแต่เดิมบุญส่งบุญเสริมบุญชอบบุญช่วย จึงทำให้ชีวิตเกิดมาพบสิ่งที่ดี มีสิ่งที่ชอบได้นี่ว่าถึงชีวิตกับบุญ บอกให้ท่านทั้งหลายได้รู้ว่าบุญเป็นหุ้นส่วนที่สำคัญของชีวิต บุญมีความเกี่ยวข้องกับชีวิตหายที่ไหนก็รักหากบุญไม่มาวาสนาไม่ช่วยที่ป่วยก็หนักที่รักก็หนัก นี่แสดงว่าบุญมันเกี่ยวข้องกับชีวิต ในเรื่องนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสสอนเอาไว้ปรากฏอยู่ในหลายที่หลายสถาน เช่นในนิธิกันตสูตร ตรัสว่ายังยังเทวาภิปัตเถนติ สัพพเมเตนะลภติ แปลความว่าเทพพยดาและมนุษย์ทั้งหลายปรารถนาอิตผลอันใดอิตผลอันนั้นสำเร็จได้ด้วยบุญ รวมความว่าบุญเป็นแก้วสารพัดนึก นึกอะไรปรารถนาอะไรสำเร็จได้ด้วยบุญ แต่ถ้าไม่มีบุญแล้วปรารถนาอะไรก็ไม่สำเร็จ ลักษณะของคนขาดบุญชีวิตเป็นยังไง อ้าวท่านทั้งหลายไปสังเกตนะ เช่นบางคนถ้ามีเมียเมียก็มีชู้ ไปเลี้ยงหมูหมูก็ตาย ไปค้าขายก็ขาดทุนเข้าหุ้นถูกโกงแทงหวยถูกเจ้ามือกิน มีลูกก็ไม่ได้ดังตัวมีผัวไม่ได้ดังใจมีพ่อแม่ใจร้ายมีสหายใจคดมีลูกศิษย์ทรยศมีญาติผู้ใหญ่บางทีก็พึ่งพาอาศัยกันไม่ได้ แต่มาได้รู้สึกว่าชีวิตมันขาดขาดเกินเกินประสบพบกับความล้มเหลวไปทั้งนั้นนี่แหละคือลักษณะหรืออำนาจของคนขาดบุญ แต่ถ้ามีบุญแล้วช่วยให้ชีวิตสำเร็จในสิ่งที่ ปรารถนาได้ ประการต่อมา พระองค์ตรัสว่าปุญญังโจเรหิคูหะนัง บุญ อันโจรปล้นเอาไปไม่ได้ เพราะบุญเป็นทรัพย์ภายใน เป็นสมบัติเฉพาะตัว ไม่มีใครมาแย่งมาขโมยไปจากเราได้ ไม่เหมือนทรัพย์อย่างอื่นเลยนะ เป็นต้นว่าเงินทองที่อยู่ในกระเป๋าของโยมนี่ไม่แน่นะท่านนะ อาจจะถูกคนอื่นเขามาฉกชิงวิ่งราวปล้นจี้แย่งขโมยไปจากเราได้ แต่ถ้าโยมควักออกจากกระเป๋า ร่วมทำบุญให้ความอุปถัมภ์บำรุง แก่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ที่มาประพฤติพุทธานวิธี ทำบุญกับวัดโนนสำราญ ที่หลวงพ่อพระครูท่านสร้างเสนาสนะสร้างโรงอุโบสถ ทรัพย์ส่วนนั้นจะกลายเป็นอริยทรัพย์ เป็นทรัพย์ภายในเป็นสมบัติเฉพาะตัวไม่มีใครมาแย่งมาขโมยไปจากเราได้ อย่างที่ว่านั่นแหละ ปุญญังโจเรหิภูหะนะ แม้โจรจะหวังมาปล้นบุญญาก็ไม่ได้ดังใจคิด ด้วยเป็นสิทธิวาสนาใครสั่งสมอบรมมาพระท่านว่าเป็นปัจจตัง ของใครของมันแบ่งปันกันไม่ได้ เหมือนคนรักแม้คนรักใครจะมาขอแบ่งบ้างก็ไม่สำเร็จตามเจตนาเป็นปัจจตังเฉพาะตัว ไม่เหมือนน้ำหอมที่เขาปรุงปน แต่มันสับประดนทาเมียนั้นไปหอมที่ผัว ที่โบราณท่านโบราณเปรียบเทียบไว้อย่างนี้นะโยมเนี่ย บุญเนี่ยไม่เหมือนน้ำหอมเลยนะ บุญเนี่ยใครทำใครได้เหมือนทานข้าวใครทานใครอิ่ม แต่น้ำหอมเนี่ยเวลาทาทาที่เมียทาที่ตัวเราเวลาหอมโน่นหอมที่ผัวหอมที่คนอื่นซะงั้น เอ้ท่านเปรียบเทียบไว้อย่างนี้นะบุญเป็นสมบัติเฉพาะตัว สุทธิอสุทธิปัจจตังความบริสุทธิ์ความไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตนบุคคลอื่นยังบุคคลอื่นให้หมดจดและเศร้าหมองไม่ได้ ประการต่อมา พระองค์ตรัสว่า ปุญญานิปรโลกัสสมิงปฏิฏฐาโหนติปานินัง บุญนี้แหละ เป็นที่พึ่งพิงอิงอาศัยของสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งในโลกนี้และโลกหน้าสยังกตานิปุญญานิตังมิตตังสัมปรายิกังบุญนี่แหละเป็นยอดของกัลยาณมิตร ทำไมจึงบอกว่าบุญเป็นยอดกัลยาณมิตร ในบรรดามิตรทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่ในโลก ท่านอุปมาไว้อย่างนี้นะท่านเนี่ย ท่านบอกว่าหมู่เกวียนย่อมเป็นมิตรของคนเดินทาง มารดาเป็นมิตรในเรือนมารดาเป็นเพื่อนในบ้านมารดาเป็นอาจารย์ประจำชีวิตมารดาเป็นพรหมลิขิตชีวิตของลูก สหายย่อมเป็นมิตรแก่ผู้ที่มีกิจเกิดขึ้นเนืองๆบุญกุศลที่บุคคลได้กระทำบำเพ็ญไว้ดีแล้วเช่นเดียวกันย่อมเป็นกัลยาณมิตรตามติดไปส่งเสริมสนับสนุนให้ได้อยู่สุขและเย็นใจถึงในโลกหน้า ฉายาวะอนุปายินี บุญนั้นท่านอุปมาเหมือนเงา เปรียบเสมือนเงาเฝ้าติดตามเราไปในทุกที่ทุกสถาน อย่างเวลาเราไปไหนนี่เงาของเราไปด้วย ท่านทั้งหลายนั่งฟังเทศอยู่ตรงนี้เงาก็อยู่กับเราตรงนี้ด้วย บุญก็เช่นเดียวกัน เราถึงไหนเงาถึงนั่นเราอยู่ไหนบุญก็อยู่นั่นเพราะบุญเป็นเงาเฝ้าตามติด บุญเป็นมิตรในทุกที่คอยช่วยเหลือเอื้ออารีห่างราคีปลอดโพยภัย บุญพิทักษ์บุญรักษาบุญนำพาพบสุขใสแม้ชีพลับดับล่วงไปบุญส่งให้ ถึงแดนสุขาวดี นอกจากนี้บุญยังเป็นคุณหนุนชีวิต คือหนุนให้ยามอยู่มีคนรักหนุนให้ยามจากมีคนอาลัย หนุนให้ยามอยู่มีผู้อุปถัมภ์หนุนให้ยามพลัดพรากมีผู้อุปถัมภ์หนุนให้ยามอยู่มีผู้เลี้ยงกายหนุนให้ยามตายมีผู้เลี้ยงวิญญาณ นี่คืออานุภาพของบุญ ทีนี้ท่านทั้งหลาย บุญในหลักในศาสนาสนับสนุนให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ที่นิรทุกข์นิรโศกนิรโทษนิรโรคนิรภัย เจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการกล่าวคืออายุวรรณะสุขภละ พร้อมทั้งปฏิภาณธรรมสารสมบัติความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล ไปโดยลาภยศสรรเสริญสุขคิดสิ่งหนึ่งปรารถนาสิ่งใด อันเป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมและไม่พ้นวิสัยที่มนุษย์ควรจะได้แล้ว ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ สมดังมโนรสที่มุ่งมั่นปรารถนา โดยทั่วกันทุกถ้วนหน้ารับประทานวิสัชนา พระธรรมเทศนามาโดยประสงค์จึงขอสมมติยุติลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพในธรรมของพระมนัสจาริกะนะครับยี่สิบห้าพรรษาลงไปนิมนต์คุกเข่า องค์แสดงธรรมพร้อมกราบ กราบ กราบ อุบาสกอุบาสิกาคณะสัตยาญาติโยมพร้อมกราบ กราบ กราบ ลำดับต่อไปก็ขอเชิญเจริญพรนายวิเชียรสุภาพ ผู้ใหญ่บ้านเริงรมย์ตำบลต้นดงตะเกียบเป็นตัวแทนในการถวายเครื่องไทยทาน ก็ขอเจริญพรท่านผู้ใหญ่ วิเชียรสุภาพ